สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Love Story รายการที่จะทำให้คุณรู้สึกดีเกี่ยวกับความรัก คุณผู้ชมคะความรักที่ดีและยืนยาวเป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างขึ้นได้ค่ะ และแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะ เป็นคู่สามีภรรยาที่น่ารักเหลือเกิน พวกเขาเป็นคู่รักต่างวัยที่หัวใจนั้นตรงกัน หัวใจของพวกเขาตรงกันจริง ๆ เพราะว่าพวกเขารักกันอย่างหวานชื่นมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราเลยนะคะ พี่ซูซี่แล้วก็พี่วิทย์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยให้เกียรติกับรายการของเรานะคะ
หัวใจตรงกันจริงหรือเปล่า
เออ <laughs> น่ารักมากจริง ๆ เลยเชิญนั่งเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยอยู่ร่วมกันมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ ความรักยังหวานชื่นเหมือนเดิมไหมคะ
มันหวานชื่นกว่าเดิมยิ่งอยู่กันนานนะน้ำตาลมันต้องเข้มข้นขึ้นใช่ไหมมันตกผลึกมันก็ต้องหวานซึ้งยิ่งกว่าเดิม
ของเขาเหมือนน้ำน้ำตาลของผมเหมือนเหล้าที่มันบ่มเอาไว้ยิ่งนานยิ่งดี
ยิ่งหอมเลยนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน ก่อนที่จะรู้จักกันใช่ไหมคะ
ยี่สิบสี่ปีพอดีนะ ก็เจอกัน หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเดือนเมษาก็เท่ากับอายุเขาที่เพิ่งเจอตอนนั้นนะ
พบกันที่ไหนคะ
อือฮึ
Four Seasons
แล้วตอนนั้นเนี่ยนีน่าแอบได้ยินมาว่าพี่ซูซี่เนี่ยเป็นฝ่ายปิ๊งพี่วิทย์แล้วก็เข้าไปขอเบอร์โทรศัพท์
พี่ว่าเขาต้องปิ๊งพี่ด้วยอย่างนั้นพี่จะไปขอเบอร์เขาทำไมใช่ไหมถ้าบอกคนไม่ปิ๊งเราแล้วอยู่ๆไปขอเขาก็ไม่ให้เบอร์เรา
ค่ะ
มัน
ค่ะ
คือคนเราเนี่ยมันต้องมีซิกทางในตาใช่ไหมถ้าผมมอืงไปปั๊บเนี่ยเรารู้ละซิกเขามีแต่ว่าเขาก็อยากให้
อ ม ค่ะ
เราก็ขอเพื่อไม่ให้เขาเสียกำลังใจว่าเขารอที่จะให้เบอร์เราอยู่แล้ว
ค่ะ
ตอนนั้นนะนั่งอยู่โต๊ะเดียวกันแล้วก็มีคุณหมวยนั่งขั้นกลาง
ค่ะ คุณหมวยเหรอคะ
เออคุณหมวยแต่งตัวมาสวยเช้งเลยอ่ะ
อ๋อคุณหมวยคือใครคะพี่ซูซี่
เออ คุณหมวยอ่ะต้องถามเขาเองว่าคุณหมวยนั่นคือใคร
พี่วิทย์คะคุณหมวยคือใครเหรอคะ
หมวยจริงๆจากฮ่องกง
พี่วิทย์ได้แต่พี่วิทย์ได้แต่หัวเราะอย่างเดียวนะคะคุณผู้ชมคนที่
กิ๊กเก่ากิ๊กเก่า เพื่อนครับ
อ๋อเพื่อนเพื่อนของพี่วิทย์ตอนนั้นทั้งที่มีคุณหมวยขั้นกลางแต่พี่ซูซี่ก็สามารถได้เบอร์โทรศัพท์ของพี่วิทย์มาได้
เขาเขาแรงฮะเขาแรงมาก
เขาแรงเหรอคะแล้วแล้วแล้วขอยังไงคะตอนนั้น
อยู่กรุงเทพใช่ไหมอยู่พาเขาเที่ยวได้มาจากฮ่องกงเดียวก็พาพี่เที่ยวบ้างแล้วกัน
เอ
อ่าใช่ไหม
อ ทีนี้พอพี่ซูซี่ได้เบอร์ของพี่วิทย์มาแล้วทำยังไงต่อไปในการสานสัมพันธ์
ก็ตอนแรกก็คิดว่าเป็นแค่เพื่อนเหมือนกันนะคะเพื่อนรุ่นเด็กใช่ไหมก็เขาเป็นนายแบบเขาคงมีพอมีเวลาที่พาเราไปเที่ยวไปอะไรได้
อ๋อ ค่ะ
ก็ส่วนมากก็ไม่ได้ไปเที่ยวอะไรมากครั้งแรกก็พาไปกินขนมเบื้อง
ค่ะ
นะใช่ป่ะ
อืมฮึ
เยาฮัน ตอนนั้น อันนั้นก็คือสถานที่แรกเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วยาวหันนั่น
ค่ะแล้วเราเป็นยังไงบ้างคะเดทแรกพอเจอกัน
เราอาจจะมีสังคมอย่างนี้อยู่แล้วนะเราเราไม่คำว่าเขินมันไม่มีอ่ะใช่ไหมพี่ก็เป็น
ค่ะ อืม
คนเมืองนอกใช่ไหมเขาก็เป็น
ค่ะ
เป็นหนุ่มที่เรียกว่าต้องซิ่งพอสมควรถึงได้มีสาวจากฮ่องกงมานั่งเคียงข้างได้ ใช่ไหมมันก็ไม่ได้เขินกันมันก็ไปเที่ยวแบบธรรมดาเพราะตามดาผู้หญิงเวลาไปเดทกับใครเนี่ยจะทานอะไรก็ไม่กล้าทานใช่ไหม
<laughs> ค่ะ อ่า
กลัวจะเส้นก๋วยเตี๋ยวกระเด็นกลัวจะปากเปื้อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่อะเจอครั้งแรกบอกสิก็ทานก๋วยเตี๋ยวราดหน้าเป็นยังไง อันนี้คือสาเหตุที่เขาหลงรักพี่
เขาเป็นคนที่เปรี้ยวมากๆเลยฮะ
ค่ะตอนนี้ก็ยังเปรี้ยวอยู่นะคะสวยด้วย
ฮะ ฮะเปรี้ยวในที่นี้นี่คือเขาทานเปรี้ยวม
ทำไม
อ๋อ
าก
เป็นคนที่แต่งตัวเปรี้ยวแล้วก็รับประทานเปรี้ยวด้วยค่ะ
อืมใช่เขาทานก๋วยเตี๋ยวทีเขาใส่น้ำส้มประมาณแบบ ครึ่งแก้วเนี่ย
โอ้
เออเราชอบยังไงเราไม่เขินเราอยากทานอย่างนั้นมันไม่อร่อย ก็เป็นตัวเราเองแล้วก็ทานตามที่เราอยากจะทาน
แล้วพี่วิทย์เห็นพี่ซูซี่เป็นตัวของตัวเองก็เลยรู้สึกประทับใจ
เกิดมาไม่เคยเจอใครแบบนี้
คบกันมา ยี่สิบสี่ ปี ความน่ารักของพี่วิทย์อยู่ที่ไหนคะพี่ซูซี่
ก็เป็นคนบ้องให้พี่หัวเราะได้นะแล้วก็เป็นตัวของตัวเองเหมือนกัน
อืมค่ะ อ่า
นะคะ ก็เขาเจอพี่ทานน้ำส้มใช่ไหมแต่พี่เจอเด็ดกว่านั้นอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขานั่งใส่ทักซิโดแต่เขาแคะฟันตรงโต๊ะ อ่าด้วยนิ้วก้อย
<laughs> ค่ะ
ต่อหน้าสาวจีนแล้วก็พี่สาวใหญ่
ค่ะ
นะก็คือเป็นตัวตัวเองมากเลยเขาไม่ได้นั้นเขาแค่แค่แค่
เอ อเรา มั่นใจสักอย่าง
แค่แค่อย่างเดียวทุย
<laughs> ค่ะ
ก็ไม่เคยนะคะเพราะว่าตามดาเนี่ยพี่มีชีวิตที่เรียกว่าคล้ายๆ proper มากกว่านี้
ค่ะ
นะทุกอย่างมันเป็นระเบียบเรียบร้อยทำงานที่เบอร์แบงค์ทำอะไรเนี่ยทุกอย่างมันเป็นระเบียบเป็นขั้นตอนแต่มาเจอแบบนี้เออ
อืม ค่ะ
ดีนะเขากล้าแสดงออกเขาเป็นเขาเป็นคนเปิดเผย
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็น่าจะคบได้
เรียกว่าพี่วิทย์เนี่ยเป็นความแตกต่าง
อืม
ที่ทำให้เราประทับใจถามพี่วิทย์บ้างดีกว่าความน่ารักของพี่ซูซี่นี่อยู่ตรงไหนคะ
ใช่
ก็ เขาก็เป็นคนเปิดเผยเหมือนกันเขาเป็นคนแบบ
ค่ะ
จะวีนก็วีน จะทำอะไรนึกอยากทำอะไรก็ทำแบบคล้ายๆกับว่าเขาแบบบางทีเวลาเรานั่งดูเขาก็เออผู้หญิงคนนี้มันก็บ้าดีเหมือนกันนะมันก็เออ
แม้ว่าพี่วิทย์เนี่ยจะเป็นคนที่สนุกสนานแล้วก็เป็นเป็นคนที่มีมุกตลกเพียบเลยแต่นี่น่าได้ยินมาว่ามีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้พี่ซูซี่เนี่ยเห็นเลยว่าพี่วิทย์เนี่ยรักพี่ซูซี่จริง
โอ้หลายเหตุการณ์เขาแสดงเสมอว่าเขารักพี่เอาง่ายๆว่าตอนเช้าเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่รักเขาไม่มานั่งปอกผลไม้ให้เราทาน
ๆค่ะ
นะฮะหรือไม่ก็จะโกรธว่าทำไมไม่ทานตอนเช้าก่อนไปออกกำลังเนี่ยจะต้องทานนะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ประทับใจมากๆแล้วทำให้เรารู้ว่าเขารักเราด้วยใจ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้เคยบอกกับใครหลายครั้งก็ไม่อายที่จะบอกว่าชีวิตเรา เมื่อเรามาเมืองไทยเนี่ยเราไม่รู้จักคน ไม่รู้จักว่าจะลงทุนยังไงนะฮะมันก็เจ๊งพี่ใช้คำว่าเจ๊ง
อืม ค่ะ
นะเราอยู่ World Bank มา ยี่สิบ ปี เออไปอยู่ที่นั่นเรียกว่า ทำงาน World Bank ยี่สิบ ปี แล้วมีร้านอาหารมีอะไรเนี่ยเงินเรามีไหมที่นั่นมีนะฮะแต่พี่ไม่เคยถามว่าเราเป็นใครบ้านเราอยู่ที่นั่นเป็นยังไงพอเราบอกเราเจ๊งเราจะกลับละ
อืม ค่ะ อืม
นะฮะเขาเอาเช็คมาให้พี่สองใบ นะจำนวนไม่มากสองแสนกว่าสามแสนแต่ว่ามันเป็นความประทับใจว่าเขากล้าให้เราทั้งหมดเลย
อืม
นะฮะแล้วเขาก็บอกว่าโอเคไอไม่ทิ้งอยู่ไอไปด้วย
ค่ะ อืม
ทั้งๆที่เขาไม่มีเพื่อนที่นั่นเลย
โอ้
นะเราก็เลยบอกอืมเขาจริงใจกับเรานะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเรามีแล้วเขาถึงมาอยู่กับเราไม่ใช่
อืม
ก็ ผมเป็นคนอย่างนี้แหละครับคือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยซีเรียสเรื่องเงินทองอะไรมากมายเพราะผมก็ ผมก็มีรายได้ของผมตลอดแล้วก็
อืม
ส่วนตัวก็เป็นคนง่ายๆเสื้อยืดกางเกงยีนอะไร
อืม
อยู่ได้กินก็กินง่ายๆก็
ค่ะ
พอดีเขา ก็พอคบกับเขาแล้วก็รู้ว่าเขามีปัญหามีอะไรบ้างแล้วก็ช่วยได้เราก็ช่วย
อืม ค่ะขอคุยถึงเรื่องความแตกต่างบ้างได้ไหมคะเช่นความแตกต่างในเรื่องของวัยเนี่ยทำให้ทั้งสองท่านมีปัญหาบ้างหรือเปล่า
อืม
เราไม่เคยรู้เนี่ยว่าเราแตกต่างกันเรื่องวัยเลยอะ
อ่า
ฮะ
ไม่รู้สึกเลยใช่ไหมคะ
มาไม่รู้คือวัยเนี่ยเราเก็บไว้หลังบ้านได้เลย
ค่ะ
ความรู้สึกมันอยู่ที่ตัวเรานะฮะว่าเราอยู่กับเขาเราสามารถทำตัวให้เรียกว่าอายุไล่เลี่ยกัน
อืม ค่ะ
อย่างนั้นเขาจะเรียก พี่ว่าหนูเหรอ
โอ้ พี่วิทย์เรียกพี่ซูซี่ว่าหนูเหรอคะ แล้วคุณผู้ชมอยากทราบไหมคะว่าพี่ซูซี่เรียกพี่วิทย์ว่าอะไรติดตามกันต่อให้ได้ในสัปดาห์หน้าสำหรับช่วงนี้นะคะเราจะปิดท้ายกันด้วยเคล็ดลับรักหวานจากคนดังคุณคริสโตเฟอร์ไรท์น้องคริสคะ
สวัสดีครับผมคริสโตเฟอร์ไรท์นะครับเคล็ดลับให้รักยืนยาวสำหรับผมก็คือการทำสิ่งนี้นั่นเองครับ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แต่ที่ผมหมายถึงอย่างนี้ก็คือการจูนนั่นเองครับ ก็คือการ tuning ภาษาอังกฤษเรียกว่า tuning เหมือนวิทยุนะฮะ เพราะว่าในความรักที่เป็นโลกแห่งความฝันเนี่ย เราก็อยากจะเจอคู่รักที่แหมเขาเรียกว่า get along get along ก็คือเข้ากันได้ทุกเรื่อง แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยนะครับ มันคงจะหายาก ดังนั้นบางทีมันก็ต้องมีการทะเลาะกันก็คือการ argue แต่ argue ไม่ใช่ argue คือจนกริ้วกันเนี่ยนะครับ แต่ argue เพื่อที่จะได้ฟังแล้วก็เข้าใจ แล้วก็คือปรับ reset restart แล้วก็นะครับทำให้ความรักของเราเนี่ยมันมีการเหมือนกับพัฒนาแล้วก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าวันแรกที่คุณรักกันมันเป็นอย่างนี้ แล้วอีก ห้า ปีก็ยังเป็นเหมือนเดิมเนี่ยผมว่ามันจะทำให้รักนั้นจืดจางลงไปนั่นเองครับ ดังนั้นอย่าลืมนะครับก็คือจูน reset แล้วก็ restart กันไปเรื่อยๆครับความรักของเราจะได้มีความสดชื่น มีความใหม่อยู่ตลอดเวลาครับผม
ขอบคุณค่ะน้องคริสและช่วงหน้านะคะจะทำอย่างไรให้คู่ของคุณอยากอยู่ใกล้คุณตลอดเวลาเดี๋ยวพบกันค่ะ
Love Story.
กลับมาพบกับ Love Story ค่ะ ช่วงนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าจะทำอย่างไรให้คู่ของคุณอยากอยู่ใกล้คุณตลอดเวลา ประการแรกนะคะ ยิ้มแย้มเข้าไว้ค่ะ ไม่ว่าใครๆก็ชอบอยู่ใกล้คนที่ยิ้มแย้มอารมณ์ดีแล้วก็ทำตัวสบายๆจริงไหมคะ ดังนั้นสาวๆค่ะ จงยิ้มแย้มเข้าไว้แล้วรับรองว่าคู่ของคุณจะไม่อยากหนีคุณไปไหนค่ะ ข้อต่อมา อย่าทำกับคนใกล้ตัวเป็นถังขยะค่ะ แน่นอนนะคะ เมื่อรู้สึกอึดอัดกังวลใจหรือว่าไม่สบายใจ ผู้หญิงย่อมชอบที่จะพูดระบาย แต่อย่างหนึ่งที่คุณจะต้องทราบเอาไว้ก็คือว่าผู้ชายเป็นเพศที่ไม่ชอบฟังการบ่น ดังนั้นคราวหน้าถ้าคุณรู้สึกอึดอัดอยากจะพูดระบาย โทรไปบ่นให้เพื่อนสาวของคุณฟังจะดีกว่าค่ะ สาม อาหารมื้อเย็นต้องมีตั้งโต๊ะรอเขาทุกวัน ทำงานมาทั้งวันทั้งเหนื่อยทั้งหิว กลับบ้านมาเจออาหารอร่อยอร่อยตั้งรออยู่ เป็นใครก็ต้องรู้สึกดีจริงไหมคะ การทำเช่นนี้นะคะคือการฝังความรู้สึกในใจคนรักของคุณ ว่าบ้านคือที่อันแสนสุขซึ่งรอเขาอยู่เสมอ เป็นแหล่งพักพิง เป็นแหล่งเติมพลังสำหรับเขาอย่างแท้จริงค่ะ สี่ อย่าโทรตามคอยถามว่าทำอะไรอยู่ที่ไหนอยู่กับใคร เพราะการทำเช่นนี้บ่อยๆนะคะ จะทำให้คู่ของคนรู้สึกอึดอัด และเวลาที่คุณโทรไปหาเขาก็จะกลัวแล้วก็ไม่อยากรับโทรศัพท์ของคุณ ทางที่ดีนะคะ คุณควรจะไว้ใจคู่ของคุณ แล้วก็ปล่อยให้เขามีอิสระในการใช้ชีวิต แล้วเขาจะรู้สึกสบายใจที่จะอยู่กับคุณค่ะ แต่นะคะ แต่ถ้าคุณเป็นห่วงและอยากจะโทรตามเขาจริงๆ ก็สามารถโทรได้ แต่ให้พูดในแนวนี้ค่ะ ฮัลโหลที่รัก ไม่ได้เจอคุณทั้งวันคิดถึงจังเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อย ได้ยินแบบนี้รับรองเขาจะต้องอยากรีบกลับบ้านมาหาคุณแน่ๆค่ะ ห้า จงรักษาตัวเองให้หอมสะอาดแล้วก็สวยดูดีในแบบของคุณ ใครๆก็ชอบคนที่หอมสะอาดแล้วก็สวยดูดีจริงไหมคะ รักษาความสะอาดของร่างกายอยู่เสมอ รับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และอย่าลืมนะคะ ออกกำลังกายเป็นประจำด้วย คุณจะได้ดูแข็งแรง ใส่อะไรก็ดูดีค่ะ เสื้อผ้าเลือกที่เหมาะสมกับรูปร่าง ใส่แล้วมั่นใจ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ดาราฮอลลีวูด คุณก็สามารถสวยแล้วก็ดูดีในแบบของตัวเองได้นะคะ และข้อสุดท้ายคำชมนี่แหละค่ะ คืออาวุธมัดใจคนรักที่ทรงอานุภาพที่สุด จงแสดงความชื่นชมคู่ของคุณเสมอแล้วเขาจะอยากอยู่ใกล้คุณ เวลาได้รับคำชม ใครๆก็รู้สึกดี และคำชมก็ควรจะมาจากพื้นฐานของความจริงด้วย เขาจะได้รู้สึกว่าคุณชมจากใจจริง ใครๆก็มีข้อดีให้สามารถชมได้ทั้งนั้นล่ะค่ะ แต่ถ้ายังนึกไม่ออกคุณอาจจะชมเขาเกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวเล็กๆน้อยๆก็ได้ค่ะ เช่น ฉันชอบกาแฟยี่ห้อที่คุณเลือกจังเลย คุณเป็นคนที่ยิ้มสวย หรือใส่เสื้อตัวนี้แล้วดูดีจังเลยค่ะ ได้ยินเท่านี้คนฟังก็รู้สึกดีแล้วล่ะค่ะ ปิดท้ายกันด้วยคำถามจากทางบ้านนะคะ กลัวสามีเบื่อค่ะ เพราะว่าอยู่กันมาหลายปีแล้วจะทำยังไงดีคะ ขอตอบเลยนะคะ สามีแต่งงานกับคุณก็เพราะว่าเขารักคุณดังนั้น เขาไม่มีทางที่จะเบื่อคุณง่ายๆหรอกค่ะ แต่ถ้าคุณอยากจะทำให้ความรักของคุณสดชื่นขึ้น ลองเปิดโอกาสให้สามีได้คิดถึงคุณบ้างสิคะ ถอยออกมาสักนิด ไปหาอะไรทำที่เป็นส่วนตัวของเราบ้าง อะไรก็ได้ค่ะ เวลาที่สามีไม่ได้เจอเรา เขาก็จะนึกถึงเรา และเวลาที่เขานึกถึงเราพร้อมกับความคิดถึง เขาก็จะใช้จินตนาการเสริมแต่ง จนคุณสวยแล้วก็น่ารักขึ้นอีกหลายเท่าในหัวของเขาเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถส่งคำถามมาได้ทาง Facebook Fanpage ของเรานะคะคำถามที่ได้รับเลือกเราก็จะมีเสื้อยืด Love Story สวยๆ ส่งไปให้ถึงบ้านเลย ขอบคุณช้างช็อปด้วยค่ะ และสำหรับช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับเบื้องหลังของงานแต่งงานยิ่งใหญ่สุดอลังการของปีที่ผ่านมา สักครู่เดียวเดี๋ยวพบกันค่ะ
Love Story. Love Story.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของ Love Stories ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเราจะเริ่มต้นกันด้วยเบื้องหลังของงานแต่งงานสุดอลังการของคุณแตนเชลดอน แล้วก็คุณบีทายาท ซี พี งานนี้โอ้โหคุณผู้ชมคะเป็นที่กล่าวถึงกันมากที่สุดในปีที่แล้วเลยทีเดียวจะอลังการขนาดไหนต้องชมค่ะ
เชลดอนเนี่ยเป็นตัวสื่อแห่งความรักให้ผม ตอนนี้เชลดอนนะครับก็ไปออกอากาศกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศทั่วโลกแล้วนะครับ มีการแปลกว่า สามสิบ ภาษา ข่าวดีกว่านั้นก็คือว่าฮอลลีวูดนะครับสนใจนะครับที่จะเอาเชลดอนไปทำเป็นภาพยนตร์ใหญ่ อีกประมาณ สองถึงสาม ปีเราจะได้ชมกัน คือ ผมได้รับรางวัลจากกระทรวงวิทยาศาสตร์ หลังจากรับรางวัลเสร็จ ปรากฏน้องสาวเนี่ยบอกว่าไปทักพี่หนูด้วยกันดีกว่า พี่หนูจะเป็นพี่สาวของคุณบี ระหว่างที่เข้าไปทักทายเนี่ยนะครับแค่ช่วงเวลาสองนาทีสบตากันก็จากนั้นมาก็คือมีการติดต่อกันทุกวันความหวานก็เริ่มเกิดขึ้น ก่อนที่จะจัดงานเนี่ยก็ถามผู้ใหญ่ว่าเอ๊ะจะจัดงานยังไงดีนะจะจัดงานเป็นกันเองเล็กๆหรือว่าจะจัดงานให้ให้สมศักดิ์ศรีให้สมเกียรติโอ้โหลำบากนะคือชีวิตหนึ่งก็ครั้งหนึ่งนะครับก็อยากจะจัดให้ดีที่สุด ก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะจัดยังไง ถ้าอย่างนั้นเราทำเป็นจินตนาการเลยดีกว่า ให้เหมือนกับว่าคนที่มางานเนี่ยเรามีความสุข อยากเห็นความสุขครับผม ความสุขที่เราสามารถแชร์ให้คนที่มาร่วมในงานเราได้นะครับ ก็เลยทำเป็นธีมทะเล Fairy Tale แล้วก็เน้น Underwater World นะครับ ให้คนได้แต่งตัวสวยงามนะครับ แล้วก็มาสนุกสนานลืมเรียกว่าลืมอายุกันไปเลย ให้มากลับมาเป็นโลกจินตนาการเหมือนเด็กกันอีกครั้ง แล้วก็เราก็คิดธีมถึงเรื่องของว่า เอ๊ะ ถ้าแขกที่เข้ามาปั๊บเนี่ย เรื่องอาหารล่ะ อาหารก็ต้องอร่อยด้วยนะครับ อาหารก็ต้องจัดเต็มที่ให้แขก entertain ล่ะ ผมอยู่ในหมวดในอุตสาหกรรม entertainment นะครับ โอ้ อย่างนี้อันนี้พลาดไม่ได้ ก็ขอทีมงานตั้งแต่ทีมงานของ True ของ ซี พี ของช่อง สาม ของ จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะครับ ของเครือข่ายนักร้องต่างๆ เข้ามาร่วมมือกัน สร้างสรรค์เป็นเหมือนมินิคอนเสิร์ต เราจะเห็นว่านักร้องกว่า สามสิบ กว่าคนนะครับ ที่เข้ามาร่วมร้องเพลงให้ ในเรื่องของเด็กพ่อแม่มามากับลูก ถ้าพ่อแม่มาแล้วเด็กไม่สนุกก็ไม่ได้อีก ก็เลยคิดว่าเอาเอาตัวการ์ตูนมาสร้างสีสัน ในเมื่อเราจัด Fairy Tale แล้ว งั้นเอาตัวการ์ตูนเชลดอนกับเบิร์ดแลนด์เข้ามาสร้างสีสันให้กับน้องๆหนูๆ รวมทั้งก่อนจะจัดงานเนี่ยก็คิดไปถึงตั้งแต่เริ่มเริ่มคัดสรรเรื่องการ์ดนะครับ การ์ดเชิญ สมัยก่อนผมทำธุรกิจของขวัญของชำร่วยส่งออก ก็เลยคิดว่าถ้างั้นการ์ดเชิญเนี่ยมันน่าเป็นอะไรที่โอเค ถ้าเป็นใบปกติยังแขกผู้ใหญ่ได้รับการ์ดเชิญหลายๆใบก็เท่าๆกันหมดเลย เพราะงั้นเราทำการ์ดเชิญให้แบบดูใหญ่ๆหน่อยแล้วกัน ให้ลืมเราไม่ลงแล้วกัน <laughs> ก็จะมีทำอะไรเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะครับ มีการ ร้องเพลงด้วยนะครับ
ฉันเป็นของของเธอถูกสร้างเอาไว้เพื่อเธอ
คุณบีอาจจะบอกเพี้ยนๆหน่อย <laughs> อาจจะบอกผมเพี้ยนๆหน่อย แต่ว่าเราก็ทำด้วยความจริงใจครับผม
ให้บีรักฉัน ให้เราคู่กันตลอดไป
คือปกติแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นเจ้าสาวแต่งตัวอะไรพิเศษมากมายนะครับ เขาเป็นคนง่ายๆ แต่งตัวง่ายๆนะ แต่วันนั้นที่เขาใส่ชุดแล้วเต็มองค์ ดูแล้วรู้สึกว่าโอ้โห บอกไม่ถูกนะครับ คือเขาสวยสวยเหมือนเจ้าหญิงของเราอะครับผม รู้สึกดีใจครับที่ได้พบกันแค่สองนาทีได้มีโอกาสได้มาพบกัน และทำให้เราอยู่เป็นคู่กัน ผมว่ามันเป็นเรื่องมหัศจรรย์จริงๆครับที่ที่ที่เกิดวันนี้ขึ้นมาครับ
โห เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เหมาะสมกันมากๆเลยดีน่าก็ขอให้คุณแตนแล้วก็คุณบีรักกันตลอดไปนานๆเลยนะคะ มาต่อกันด้วยอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เป็นเรื่องราวความรักแท้ที่น่าประทับใจจากต่างประเทศจากสหรัฐอเมริกา เรื่องนี้คุณผู้ชมคะแม้ว่าฝ่ายชายจะพิการทางสมอง แต่ฝ่ายหญิงก็ยังรักมั่นคงไม่เสื่อมคลายถึงกับลุกขึ้นมาแต่งงานกับเขาเลยทีเดียว ไปชมเลยค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของหนุ่มสาวชาวอเมริกันเอียนและลาริซาเมอร์ฟี่ค่ะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คืองานแต่งงานที่น่ารักอบอุ่นของทั้งคู่ เอียนและลาริซารู้จักกันตั้งแต่อยู่มหาวิทยาลัย หลังจากทั้งคู่คบกันได้ประมาณ สิบ เดือน เอียนก็ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ ถึงแม้จะรอดชีวิต แต่สมองของเขาได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง หลังออกจากโรงพยาบาล ลาริซาย้ายเข้าไปอยู่บ้านเดียวกับเอียนเพื่อดูแลเขา ในช่วงแรกเขาพูดไม่ได้ และเธอต้องเป็นผู้พูดอยู่ฝ่ายเดียว แต่เธอก็ไม่สิ้นหวังและเชื่อมั่นว่าอาการของเขาต้องดีขึ้น ก่อนที่เอียนจะประสบอุบัติเหตุ เขาเคยบอกกับลาริซานะคะว่าอยากจะแต่งงานกับเธอ สิ่งนี้ทำให้ลาริซาตั้งใจว่าถ้าเอียนอาการดีขึ้นเมื่อไหร่ เธอจะแต่งงานกับเขา และในเวลาต่อมาอาการของเอียนก็ดีขึ้นจริงๆ เขาสามารถพูดสื่อสารกับเธอได้ แม้ว่าจะไม่ปกติเหมือนเดิม และในที่สุด ลาริซ่ากับเอียนก็แต่งงานกัน ท่ามกลางความยินดีจากเพื่อนพ้องและญาติพี่น้องของทั้งสองฝ่าย ลาริซ่ากล่าวว่าที่ฉันตัดสินใจแต่งงานกับเอียน ทั้งๆที่เขาอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์ เพราะฉันเชื่อว่าถ้าเป็นฉันที่ประสบอุบัติเหตุ เขาก็จะไม่ทิ้งฉันเช่นกัน
What about God enables you to have, have a happy marriage?
You know,
What?
he's awesome.
He's awesome.
Yeah.
คุณผู้ชมคะรักแท้มีจริงอยู่ในโลกใบนี้ค่ะ ต่อกันด้วยสถานที่สุดโรแมนติกที่พวกเราภูมิใจแนะนำ The Garret Secret Bistro Bar ไปชมเลยค่ะ The Garret ร้านอาหารบนดาดฟ้าบรรยากาศน่ารักอบอุ่นผสานความทันสมัยและความโบราณไว้ด้วยกันอย่างลงตัว คู่รักจะนั่งรับประทานมื้ออร่อยในห้องกระจกแสนโรแมนติก หรือจะนั่งรับลมพร้อมชมวิวสวยๆในสวนน้ำพุก็ได้เช่นกันค่ะ The Garret เสิร์ฟอาหารสไตล์โมเดิร์นอเมริกัน ทั้งคาวหวานพร้อมเครื่องดื่มและม็อกเทลและรสมากมาย และเมนูสุดโรแมนติกจาก The Garret ในวันนี้ก็คือมินิเบอร์เกอร์ เมนูยอดฮิต อร่อยรับประทานง่าย ใครๆมาก็ต้องสั่ง พาสต้าผัดกุ้งลายเสือ พาสต้าเหนียวนุ่มจุ่มซอสเพสโต้ เสิร์ฟพร้อมกุ้งลายเสือตัวโต มันฝรั่งทั้งเปลือกราดซอสครีม อีกหนึ่งเมนูยอดนิยมที่นุ่มอร่อยรับประทานง่าย ปิดท้ายด้วยช็อกโกแลตภูเขาไฟ เค้กช็อกโกแลตสอดไส้อุ่นมาร้อนๆ เสิร์ฟพร้อมไอศกรีมแสนอร่อย The Garret ตั้งอยู่บนชั้นดาดฟ้าของโชว์รูมมินิคูเปอร์เอกมัยซอยเจ็ด ร้านอาหารบนดาดฟ้าแห่งนี้ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่คู่รักไม่ควรพลาดค่ะ ปิดท้ายรายการวันนี้นะคะ คุณจอนาธานแซมสันดาราตลก แล้วก็ผู้กำกับละครเวทีชาวอเมริกันจะมาบอกรักผ่านจอเชิญเลยค่ะ
วันนี้ผมก็อยากจะฝากฝากความรักถึงจันเพนนะครับ คือแฟนผมเป็นคนอีสานนะครับ ออยู่ที่มหาสารคาม เจอกันตอนที่ผมไปเที่ยวภาคอีสานนะครับ จันเพนเขาเป็นคนที่แบบสนุกเฮฮานะครับ เจอกับใครก็ โอ้คุยกันแป๊บเดียวคนนั้นต้องมีรอยยิ้มต้องมีเสียงหัวเราะแน่นอนนะครับ ตอนนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะครับเพราะเขา โดนรถชนตายนะครับ แต่ว่า ในเมื่อที่เคยรักแล้วก็รักตลอดชีวิต ผมเชื่อว่าความรักที่แท้จริงไม่มีวันตายนะครับ
ถ้าเธอได้ยินสิ่งที่คุณโจนาธานพูดในวันนี้ก็คงจะดีใจมากๆเลย คุณผู้ชมคะรักแท้มีอยู่จริงๆในโลกใบนี้ค่ะ และสัปดาห์หน้านะคะ คุณซูซี่แล้วก็คุณวิทย์ยังอยู่กับเราอย่าลืมมาติดตามความน่ารักของพวกเขาให้ได้สำหรับวันนี้หมดเวลาของ Love Story แล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านี้น่าลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
Love Stories.